พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ เราอัญเชิญมาจากพระธรรมกิตติคุณยอห์นบทที่ 20 ข้อ 19 ถึงข้อ 31 นะคะ พระเยซูทรง ปรากฏแก่สาวกของพระองค์ ค่ำวันนั้น ซึ่งเป็นวันอาทิตย์เมื่อสาวกปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่แล้วเพราะกลัวพวกยิวพระเยซูได้เสด็จมาประทับยืนอยู่ท่ามกลาง พวกเขาแล้วตรัสว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดครั้งพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ทรงใช้ เขาให้ดูพระหัตถ์และสีข้างของพระองค์เมื่อพวกเขาเห็นพระเยซูคริสต์ แล้วก็มีความยินดีพระเยซูตรัสกับเขาอีกว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดบิดาทรงใช้เรามา ฉันใดเราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้นครั้นพระองค์ตรัสดังนั้นแล้วจึงทรงระบาย ลมหายใจออกเหนือเขาตรัสกับเขาว่าจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด แล้วท่าน ถ้าท่านยกความผิดบาปของผู้ใดความผิดบาปนั้นก็จะถูกยกเสียและถ้าท่านจะให้ความผิดบาปนั้นติดอยู่กับผู้ใดความผิดบาปก็จะติดอยู่กับผู้นั้นนะคะสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ แป๊บนึงที่เพชร โอเค สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่กับเราขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักแห่งพระเจ้าและความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จงดำรงอยู่กับท่านและครอบครัวพระวจนะของพระเจ้าวันนี้อยู่ในพระกิตติคุณยอห์นบทที่ 20 ข้อ 19 ถึง 31 ในหัวข้อพระพรจากพระเยซูคริสต์นะคะ ยอห์น เป็นผู้เขียน เป็นพยานเล่าถึงเหตุการณ์ของเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นเป็นเวลาค่ำ ในวันอาทิตย์วันคืนพระชนนะคะคือวันอาทิตย์ตอนเย็นๆนะคะก็คือวันอีสเตอร์ตอนเย็นเนาะพวกเขาก็ พาคือสาวกก็พากันเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในห้องชั้นบนที่ทานอาหารมื้อสุดท้ายกับพระเยซูคริสต์นะคะพวกเขาก็ปิดประตูลงกลอนสนิทเพราะความกลัวเจ้าหน้าที่จะมาจับกุมพวกเขาไปแล้วก็ประหารชีวิตเหมือนกับประหารพระเยซูคริสต์นะคะพวกเขาก็เริ่มมีความกลัวหวาดระแวงกลัวพวกเขาก็ เข้าไปอยู่ในห้องชั้นบนแล้วก็ปิดประตูลงกลอนอย่างสนิทนะคะและในระหว่างที่พวกเขาก็พูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะคือตลอดเวลาช่วงอาทิตย์ที่เขาอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็เหตุการณ์ วันนี้ที่เกิดขึ้นคือพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้วเขาก็ตอนเย็นวันนั้นเขาก็มา รวมกันแล้วก็คุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะในทันใดนั้นอยู่ๆพระเยซูคริสต์ก็ทรงปรากฏ พระกายยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขานะคะพวกเขาก็ตื่นเต้นตกใจนะคะ ด้วยว่าพวกเขาก็มีความกลัวเจ้าหน้าที่จะมาจับอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยิ่งกลัวมากยิ่งขึ้นเมื่อเห็นพระเยซูคริสต์อยู่ตรงหน้าเขาก็คิดว่าเป็นผีอะค่ะ นี่พระเยซูคริสต์ทรงรักและในขณะเดียวกันนะพูดได้ง่ายพระองค์ทรงรักและห่วงใยและเข้าใจในสถานการณ์ของสาวกตอนเนี้ย พระองค์ทรงตักเตือนสาวกนะคะก็บอกว่าเพื่อให้สาวกมีสติสัมปชัญญะกลับคืนมานะคะบอกว่าไม่ให้วุ่นวายใจไม่ให้วุ่นวายภายในจิตใจที่เกิดขึ้นนะพระองค์ก็ทรงความจริงและพระองค์ตรัสกับพวกเขาไว้ล่วงหน้าถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพระองค์บ้างนะคะแต่เมื่อสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆนะคะก็คือเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆในวันเนี้ย ขณะนั้นสาวกก็ไม่เข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือสาวกก็ยังไม่มีความเข้าใจนะคะพระเยซูคริสต์จึงมาหาสาวกและพระองค์ก็ตรัสบอกว่าผีน่ะไม่มีเนื้อแล้วก็ไม่มีกระดูกนะคะนี่พระกายวิญญาณของพระเยซูคริสต์ที่ทรงปรากฏให้แก่สาวกเห็นให้สาวกจับต้องได้ ไม่เพียงแต่มีเนื้อมีกระดูกเท่านั้นนะคะ พระกายวิญญาณของพระองค์น่ะ สามารถเป็นกายที่ปรากฏได้ทุกที่นะคะคือสามารถปรากฏได้ทุกที่อย่างเช่นในห้อง ชั้นบนตอนนี้ ประตูปิดอย่างแน่นหนานะคะปิดลงกลอนเรียบร้อยแต่อยู่ๆพระองค์ก็ปรากฏพระกายวิญญาณนั้นขึ้นมาเป็นๆนะคะก็คือขึ้นให้เห็นน่ะ ยืนต่อหน้าต่อตาของพวกสาวกนะคะแล้วพระองค์ก็บอกว่าเนี่ย ผีน่ะ ไม่มีกระดูกและเนื้อแต่ให้สาวกน่ะจับดูนะคะเพื่อให้สาวกมั่นใจว่าพระเยซูน่ะทรงคืนพระชนขึ้นมาจริงๆพระองค์เสด็จมาหาสาวกขอประทานพระพรนะคะพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาหาเรานะคะพระองค์ประทานพระพรให้แก่เราพระกิตติคุณยอห์นบอกเราว่า เราได้รับพระพรจากพระเยซูคริสต์อะไรบ้างนะคะอยู่ในข้อที่1นะคะข้อที่1พระพรจากพระเยซูคริสต์เราได้รับสันติสุขนะคะอยู่ในข้อ19ยอห์นเขียนเป็นพยานบอกเราว่าพระเยซูได้เสด็จเข้ามา ประทับยืนท่ามกลางเขาตรัสว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดนะคะในขณะนั้น พวกสาวกของพระเยซูคริสต์ก็กำลัง โศกเศร้าเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีความหวาดกลัวหลายๆอย่างสับสนอยู่ในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะพวกเขาก็ยังไม่มีความเข้าใจพวกเขา ต้องเผชิญปัญหาและก็ถูก ต่อต้านจาก ผู้นำยิวแล้วก็ต่อต้านจาก พวกโรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่จิตใจในขณะนั้นของพวกเขานะมีความว้าวุ่นแล้วก็ขาดสันติสุข อยู่ในชีวิตของเขานะคะ พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาหาประทานสันติสุข ในพระเจ้าให้กับสาวกนะคะนี่สาวกได้รับพระพรจากพระเยซูคริสต์พวกเขาได้รับสันติสุขคือชาโรมก็หมายถึงพ้นทุกข์ รวมถึงขอให้บรรลุความดีและความสมบูรณ์สูงสุดนะคะ สันติสุขทำให้สาวกได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของพวกเขา มีความสงบลงนะคะก็คือไม่มีความหวาดกลัวกลับกลายเป็นความชื่นชมยินดีนะคะพวกเขาได้พบพระเยซูคริสต์จริงๆพวกเขาได้เห็นได้สัมผัส ได้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์นะคะ พวกเขาก็มีความเชื่อไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงมีชีวิตอยู่นะคะในคริสเตียนเราทุกคน เราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตติดตามพระองค์เมื่อพระเจ้าทรงทดลองทดสอบความเชื่อของเราในแต่ละสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราทุกๆวันนะคะเราอาจต้องเผชิญกับปัญหามากมายที่แก้ไขไม่ได้อาจเผชิญกับความหวาดกลัวและบางครั้งก็เราก็อาจจะมีความกังวลกระวายในจิตใจนะคะมีความว้าวุ่นภายในจิตใจของเรานะคะในบางครั้งเราก็โศกเศร้าเสียใจไม่มีสันติสุข นี่สาเหตุเหล่านี้เกิดจากการขาดความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้านะคะคือช่วงที่เราสังเกตได้จากสาวกนะคะคือช่วงนั้นเขายังสับสนในสถานการณ์แต่เมื่อพระเยซูคริสต์มาถึงเขาได้รับสันติสุขคือช่วงที่ก่อนพระเยซูคริสต์จะมาปรากฏเขาขาดสันติสุขนะคะก็คือเมื่อพระเยซูคริสต์มาปรากฏเขาได้รับสันติสุขนะคะพระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่กับเรานะคะ เราขาดสันติสุขเพราะว่าเราขาดความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าแล้วก็ขาดความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือไม่มีความไว้วางใจในพระเยซูคริสต์นะคะในช่วงที่เราเผชิญปัญหา จึงทำให้เราไม่มีสันติสุข เมื่อเราขาดสันติสุขสิ่งที่เราควรทำก็คือเราควรอธิษฐานสารภาพความผิดบาปนะคะขอให้พระเจ้าที่จะอภัยโทษในความผิดบาปของเราที่เราขาดความไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ไม่ยอมพึ่งพาการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงชำระความผิดบาปของเราขอการกลับคืนดีกันกับพระเจ้าของเรานะคะและขอพระองค์ทรงนำสันติสุขของพระเจ้าน่ะให้กลับให้มาอยู่กับเรานะคะขอการคืนดีกับพระเจ้าและขอการคืนดีกับพี่น้องและผู้อื่นนะคะนิสันติสุขของพระเจ้า พระองค์จะทรงคุ้มครองจิตใจของเราไว้ในพระคุณนะคะในพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อ6ถึงข้อ7อาจารย์เปาโลหนุนใจเราว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่อง ความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์นะคะพระพรจากพระเยซูคริสต์เป็นพระคุณของพระเจ้า ทรงประทานให้แก่เรานะคะผู้เชื่อทุกคนนี้เราได้รับ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ในเราพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรานะให้เราได้รับสันติสุขเราจะมีความสงบมีความไว้วางใจในพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์นะคะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความรักความผูกพันกับพระเจ้า รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจสิ้นสุดกำลังความคิดของเรานะคะเมื่อพระเจ้าตีสอนเรานะในความทุกข์ยากลำบากนะ ให้เราวิ่งหาพระเจ้านะคะอธิษฐานทูลอ้อนวอนอธิษฐานขอพระเจ้ารักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจสิ้นสุดจิตพระองค์เท่านั้นที่จะช่วยแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราได้นะคะเมื่อเรารักพระองค์พระองค์ทรงสัญญาอยู่เสมอว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราพระองค์มาหาเรานะคะในพระธรรมสดุดีบทที่ 91 ข้อ 14 ถึง 16 พระเจ้าทรงตรัสบอกกับเรานะว่าเพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขาและจะป้องกันเขาไว้เพราะเขารู้นามของเราเมื่อเขาร้องทูลเราเราจะตอบเขาเราจะอยู่กับเขาในยามลำบากเราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขาเราจะให้เขาอิ่มด้วยชีวิตยืนยาวและสำแดงความรอดของเราแก่เขา พระเจ้าทรงกู้เรานะคะพระองค์จะทรงช่วยเราและตอบคำอธิษฐานของเราพระองค์จะทรง กู้เราในความยากลำบากถึงแม้ว่าเราจะล้มพระองค์จะทรงฉุดเราลุกขึ้นนะคะเพราะพระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าเราผูกพันพระองค์ด้วยความรัก เรารักพระองค์เราไม่ได้อธิษฐานต่อพระอื่นแต่เราได้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์นะคะเมื่อทุกครั้งเมื่อเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์ทรงช่วยเราให้เราอธิษฐานในพระนามของพระองค์นะคะนี่เรามาดูข้อที่2พระพรจากพระเยซูคริสต์ คริสเตียนทุกคนก็ได้รับฉันทภาระหน้าที่นะคะอยู่ในข้อ 21 ถึง 22 ยอห์นบอกเราอีกว่าเมื่อพระองค์ทรงตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ทรงใช้เขาดูพระหัตถ์ ของพระองค์และสีข้างของพระองค์นะคะเมื่อพวกสาวกเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็มีความยินดีพระเยซู ตรัสกับเขาอีกว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายพระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไรเราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้นนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงให้สาวกดูมือของพระองค์ที่ถูกตอกด้วยตะปูและดูสีข้างของพระองค์ที่ถูกแทงนะคะพระเยซูคริสต์ทรงต้องการให้สาวกมีความมั่นใจในพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงให้เขาได้เห็นกับตาแล้วก็ได้จับต้องพระเยซูคริสต์นะคะจริงๆนะคะเป็นตัวของพระเยซูคริสต์จริงๆนะคะทำให้สาวกมีความมั่นใจในพระเยซูคริสต์นะพระองค์ทรงตรัสว่า พระบิดาทรงใช้เรามาฉันใดเราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้นพระเจ้าทรงใช้พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกเพื่อช่วยมนุษย์ ได้กลับคืนดีกันกับพระเจ้านะคะเมื่อเราประกาศข่าว ประเสริฐถึงแผ่นดินสวรรค์นะคะ เราจะมีสันติสุขแท้ในพระเจ้านะคะเพื่อให้สันติสุขแท้ที่พระเจ้าให้กับเรานะคือพูดง่ายๆพระเจ้าก็ใช้เราเพื่อเราที่จะประกาศ และพระองค์ก็ให้มนุษย์ ทุกคนต้องการให้มนุษย์ทุกคนมีสันติสุขในพระองค์นะคะพระองค์ก็พูดง่ายๆว่าเมื่อเรามีสันติสุขแท้เราก็จะมีความหวังในพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันเราก็มีความหวังใจในชีวิตนิรันดร์นะคะเราก็ต้องการพระเจ้าก็ต้องการช่วยมนุษย์ผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราประกาศออกไปนะคะช่วยเขาให้เขาหันกลับมาหาพระเจ้าที่เที่ยงแท้นะคะพระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทรงมีต่อเราและมีต่อมนุษย์ทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะและพระองค์ทรงรักษาพระสัญญาพระองค์ทรงสัญญาไว้พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ และการที่ พระเยซูคริสต์ทรงรักเราพระเจ้าทรงรักเรานะคะพระองค์ทรงเสียสละ พระองค์เองนะคะยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในวันที่3ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะเมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมาเนาะ สาวกได้เห็นพระเยซูคริสต์นะคะพวกเขาได้เห็นได้สัมผัส พระเยซูคริสต์ทรงกระทำเป็นแบบอย่างเพื่อช่วยสาวกให้เผชิญกับปัญหาเมื่อพวกเขา ปัญหา การทดลองทดสอบเมื่อเข้ามาในชีวิตนะคะพระเยซูคริสต์ทรงกระทำเป็นแบบอย่างว่าให้พวกเขาที่จะ ผ่านได้นะคะก็คือให้เขาที่มีความไว้วางใจในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงผ่านแล้วพระองค์ก็ทรงต้องการให้สาวก ช่วยสาวกให้ผ่านพ้นความทุกข์ยากลำบากไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่สาวกและเราก็ได้รับ หน้าที่ก็ได้รับฉันทภาระหน้าที่ในการประกาศข่าวประเสริฐถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ต่อคนทั้งปวงบอกเล่าไปยังผู้อื่นพระเยซูคริสต์ทรงมอบหมายให้เรา เป็นพยานและก็สำแดงชีวิตออกไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกนะคะในขณะที่เรา ทำงานรับใช้พระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราก็ต้องคือเปลี่ยนแปลงตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะคือทุกคนไม่ได้ perfect ทุกคนไม่ได้ perfect ทุกคนนะคะแต่ทุกคนกำลังโตนะคะคริสเตียนทุกคนก็กำลังโตนะคะและพระองค์ทรงสร้างเราในขณะที่เรารับใช้พระเจ้าเนี่ยไม่ว่าทุกสิ่งที่เราทำนะเราก็ พระวิญญาณสุขก็ช่วยเปลี่ยนแปลงเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์ เปาโลบอกเราไว้ใน2โครินธ์บทที่5ข้อ18ถึง19ว่า ทั้งสิ้นนี้เกิดจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์และทรงโปรดประทานให้เรามี พันธกิจเรื่องการคืนดีกันคือพระเจ้าทรงให้โลกคืนดีกันกับพระองค์โดยพระคริสต์ มิได้ทรงถือโทษในความผิดของเขาและทรงมอบเรื่องการคืนดีนั้นให้เราประกาศนะคะสิ่งที่เราทำพระเจ้าทรง ให้อภัยแก่เรานี้เมื่อเราทำแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงให้อภัยแก่มนุษย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าพระเจ้าทรงให้มนุษย์คืนดีกันกับพระองค์แล้วนะคะทางพระเยซูคริสต์และในพระธรรม1โครินธ์บทที่4ข้อ1อาจารย์เปาโลก็กล่าวอีกว่าให้ทุกคนถือว่าเราเป็นคนเช่นนี้คือเป็นเหมือนคนรับใช้ของพระคริสต์ และเป็นผู้รับมอบฉันทภาระให้ดูแลสิ่งสารพัดของพระเจ้านะคะเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะคะผู้เป็นธรรมิกชนหรือคริสเตียนนะคะเราเป็นคนของพระเจ้านะคะเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะคะนี่ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ9ถึงข้อ10อาจารย์เปาโลก็กล่าวอีกว่าเหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่าจะอยู่ในกายนี้ก็ดีหรือไม่อยู่ก็ดีเราก็จะทำตัวให้เป็นที่พอพระทัย ของพระเจ้าเพราะว่าจำเป็นที่เราทุกคนจะต้องปรากฏตัวที่หน้าบัลลังก์ของพระคริสต์เพื่อทุกคนจะได้สมกับการที่ได้ประพฤติในกายนี้ แล้วแต่จะดีหรือชั่วนะคะนี่คริสเตียนทุกคนก็ต้องรับผิดชอบตัวเองกับพระเจ้านะคะทำหน้าที่ของเราที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำนะคะในของประทาน ที่พระเจ้าประทานให้แก่เราไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถพรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานให้แก่เรานะคะให้เราทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็บอกเล่าเรื่อง ข่าวประเสริฐนี้ให้กับผู้อื่นได้รับรู้ถึงพระเจ้าที่เที่ยงแท้นะคะเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะคะเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงในชีวิตของเรานะคะเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราสามารถบอกเพื่อนหรือคนรู้จัก ในขณะนี้นะก็พูดง่ายๆว่าใน Singapore ก็มีการนมัสการไทยกับอังกฤษ เพิ่มขึ้นมาอีกคริสตจักรหนึ่งนะคะก็คือคริสตจักร Redeemer Baptist Church นะคะเราบอกเขาชวนเขาได้นะคะเราถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสมาแต่เราสามารถชวนคนที่อยู่ใน Singapore นะบอกเขาว่ามีอีกที่หนึ่งนะให้เขามานมัสการได้นะคะ เป็นพระพรต่อผู้อื่นนะก็คือว่าเราสามารถที่จะบอกเรื่องนี้ได้แต่พระเจ้า เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะพระเจ้าพอใจในเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ต่อไปในข้อที่3พระพรจากพระเยซูคริสต์เราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้สถิตอยู่ด้วยนะคะเพื่อช่วยเราในการดำเนินชีวิต อยู่เพื่อรับใช้พระเจ้านะคะอยู่ในข้อ 22 ถึง 23 ยอห์นเขียนเป็นพยานอีกว่าครั้งพระองค์ตรัสดังนั้นแล้วจึงทรงระบายลมหายใจออกเหนือเขาตรัสกับเขาว่าจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิดถ้าท่านจะยกความผิดบาปของผู้ใดความผิดบาปนั้นก็จะถูกยกเสียและถ้าท่านจะ ให้ความผิดบาปติดอยู่กับผู้ใดความผิดบาปก็จะติดอยู่กับผู้นั้นนะคะสาวกได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้สถิตอยู่ด้วยพระเยซูคริสต์ทรงมอบสิทธิอำนาจให้แก่สาวกในการกระทำพันธกิจของพระเจ้าต่อจากพระองค์ในโลกนี้นี้พระเยซูคริสต์ทรงระบายลมหายใจประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อให้สาวกมีชีวิตดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะในพระธรรมพันธสัญญาเดิมนะคะในปฐมกาลบทที่2ข้อ7ได้บอกเราว่าพระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดินระบายลมปราณเข้าทางจมูกมนุษย์จึงมีชีวิตนะคะ มนุษย์มีชีวิตมีจิตใจแล้วก็มีจิตวิญญาณมีพระลักษณะพระฉายาของพระเจ้าอยู่นะคะมนุษย์เป็นภาพเงา ในกระจกที่เหมือนกับพระเจ้าแต่มนุษย์ไม่ใช่พระเจ้านะคะในพระธรรมกาลาเทียอธิบายพระลักษณะของ พระฉายาของพระเจ้านะคะ บอกว่าเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือมีความรักความยินดีมีสันติสุขมีความอดทนความกรุณาความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนนะคะ ก็คือมีศีลธรรมมีธรรมะอยู่ในจิตใจของเรานะคะใจที่บริสุทธิ์ใจที่สะอาดนะคะเรามีธรรมะอยู่ในจิตใจของเรานะคะมีคุณธรรมอยู่ แต่หลังจากที่ อาดัมกับเอวามนุษย์คู่แรกได้ล้มลงในความผิดบาปนะคะ ความบาปก็คือการไม่เชื่อฟังพระเจ้าความบาปทำให้พระลักษณะพระฉายาของพระเจ้าที่มีอยู่ในมนุษย์ต้องสูญเสียไปนะคะความบาปทำให้มนุษย์ถูกตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นะคะเหมือนภาพ ในกระจกเงาที่แตกนะคะก็คือไม่เหมือนตัวจริงนะคะ ภาพในกระจกเงาเป็นผลเสียนะคะกระจกที่มันแตกแล้วมันเป็นผลเสียของจิตวิญญาณนะคะทั้งจิตใจและจิตวิญญาณ ของมนุษย์นะคะก็ กระจกที่มันแตกมันเสียเนี่ยทำให้มนุษย์มีจิตใจที่โน้มน้าวที่จะกระทำความผิดบาปก็คือ มนุษย์ก็ไม่มีความรักแล้วก็ ไม่มีความชื่นชมยินดีไม่มีสันติสุขในชีวิตนะคะก็ไม่มีความอดทนได้เช่นเดียวกันและไม่มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นไม่มีความสัตย์ซื่อนะจิตใจก็คด โกงคดทรยศนะคะก็กลายเป็นคนที่มีจิตใจแข็งกระด้างขึ้นมานะคะและมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เนาะก็คือ บางครั้งก็ขึ้นขึ้นลงลงนะพูดง่ายๆมนุษย์ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ มนุษย์ก็เลยกลายเป็นคนที่ ไม่มีสามัญสำนึกนะคะก็คือเป็นคนที่ไม่มีศีลธรรมไม่มีธรรมะอยู่ในจิตใจนะคะจิตใจก็ไม่บริสุทธิ์สะอาดแล้วนะคะก็จิตใจก็สกปรกนะคะของมนุษย์นะคะเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จเข้ามาในโลก พระองค์ทรงกระทำพระราชกิจแผนงานของพระเจ้าเนี่ยสำเร็จ สมบูรณ์ครบบริบูรณ์นะคะตามพระสัญญาของพระเจ้าพระองค์พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงช่วยมนุษย์เดี๋ยวพระเยซูคริสต์ทรงกระทำ แทนมนุษย์นะคะคือมนุษย์ทำไม่สามารถทำได้แต่พระเยซูคริสต์ทรงลงมาบังเกิดทำแทนมนุษย์เพื่อช่วยมนุษย์นะคะพระองค์ทรงกระทำอย่างครบบริบูรณ์ เพื่อให้พระเจ้าพระบิดาเนี่ยประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เป็นพระผู้ช่วยให้สถิตอยู่กับผู้เชื่อนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า พระองค์จะทรงช่วยเรานะคะผู้คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ได้รับการชำระฝ่ายจิตวิญญาณนะคะได้รับการบังเกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณ ก็กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระบิดาเหมือนเดิมนะคะกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระบิดากับพระบุตรพระเยซูคริสต์และมีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตอยู่ในเรานะคะก็เป็นพระลักษณะพระฉายาของพระเจ้าที่สูญเสียไปมนุษย์ได้กลับมาคืนดีกันกับพระเจ้าเหมือนเดิมนะคะก็เหมือนกับรูปภาพสะท้อนนะคะรูปภาพสะท้อนเงาในกระจกที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะกระจกไม่แตกแล้วเป็นกระจกใหม่นะคือจิตใจ จิตวิญญาณของเราเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณนะคะเป็นกระจกเงาที่ใหม่ไม่แตกมีพระลักษณะพระฉายาของพระเจ้าที่เห็นได้ชัดเจนในการดำเนินชีวิต ของเรานะคะคริสเตียนเราเป็นเงาของพระเจ้าเป็นภาพสะท้อนพระลักษณะของพระฉายาของพระเจ้าออกมานะคะพระเจ้าจะค่อยๆเปลี่ยนเราออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะเป็นกระจกที่ชัดเจนกระจกที่ใหม่เอี่ยมนะจะมีลักษณะพระฉายาของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราเนาะนี่ในพระธรรม เอเฟซัสนะคะบทที่4ข้อ30ถึง32อาจารย์เปาโลก็ตักเตือนเราด้วยเช่นเดียวกันนะว่าเมื่อพระองค์เราเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วคือให้เราระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันบอกว่าอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ของพระเจ้าเสียพระทัยด้วยพระวิญญาณนั้นท่านได้รับการประทับตาไว้สำหรับวันที่จะได้รับการไถ่ จงเอาความขมขื่นความฉุนเฉียวความโกรธการทุ่มเถียงการพูดจาดูหมิ่นรวมทั้งการร้ายทุกอย่างออกไปจากพวกท่านแต่จงมีใจกรุณาใจเมตตาและใจให้อภัยแก่กันและกันเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัย พวกท่านในพระคริสต์นะคะนี่เราจะได้พระลักษณะพระฉายาของพระเจ้าเราก็จะได้จิตใจใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นจิตใจที่ได้รับการชำระแล้วใจที่สะอาดบริสุทธิ์นะคะพระเจ้าทรงให้อภัยเราแล้วเราก็ให้อภัยพี่น้องและเพื่อนบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะให้อภัยเขาอยู่เสมอนะรักแล้วก็ให้อภัยนะคะเพราะทุกคนก็ไม่ perfect เราเองเราก็ยังไม่ perfect แต่เรากำลังจะเติบโตขึ้นอยู่ในทางของพระเจ้าเนาะและในข้อที่ 24 ถึง 29 นะคะ ยอห์นเขียนเป็นพยานอีกบอกว่าฝ่ายโทมัสที่เขาเรียกว่าแฝดซึ่งเป็นสาวกคนหนึ่งใน12คนนะคะไม่ได้อยู่ใน กับพวกเขาเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาในขณะนั้นค่ะนี้พวกสาวกคนอื่นๆก็จึงไปบอกโทมัสว่าเราได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วนะคะนี่โทมัส ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะคะเขาก็บอกสาวกว่าเนี่ยถ้าข้าไม่ได้เห็นต่อรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระองค์และไม่ได้เอานิ้วมือเนี่ยแย่เข้าไปในรอยตะปูนั้น และไม่ได้เอามือของข้าเนี่ยแยงเข้าไปในสีข้างของพระองค์นั้นข้าก็จะไม่เชื่อเลยนะคะ คำพูดของโทมัสนะคะพระเยซูคริสต์รู้พระเจ้าทรงเข้าใจมนุษย์นะคะนี้วันเวลา ก็ล่วงไป8วันนะคะนี่เหล่าสาวกของพระองค์ก็มาอยู่รวมกันในบ้านหลังนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่โทมัสก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะคะพวกเขาก็ปิดประตูลงกรอีกนะคะแล้วทุก ก็ขณะที่พวกเขาก็อธิษฐานนะ แล้วพระเยซูคริสต์ก็เข้ามายืนปรากฏอยู่ท่ามกลางพวกเขาอีกนะคะพระเยซูคริสต์ทรงมายืนอยู่แล้วก็พระองค์ก็ตรัสอีกด้วยเช่นเดียวกันว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดนะคะ พระองค์ก็ทรงตรัสกับโทมัสว่า จงเอานิ้วมาที่นี่และดูมือของเรานะคะจงยื่น มือออกมาคลำสีข้างของเราอย่าขาดความเชื่อเลยจงเชื่อเถิดโทมัสทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์และพระเจ้าของข้าพระองค์พระเยซูตรัสกับเขาว่าเพราะท่านได้เห็นเราท่านจึงเชื่อหรือผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข โทมัสตอนแรกไม่เชื่อจนกว่าเขาจะได้เห็นได้สัมผัสกับพระเยซูคริสต์จริงๆนะคะ เขาจึงถึงจะเชื่อเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงตรัสกับเขา เพราะท่านได้เห็นเราท่านจึงเชื่อหรือ ผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุขนะคะความเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงทำให้เรามี สันติสุขมีความสุขอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าแม้ว่าเราไม่เห็นพระองค์ในตัวจริงนะคะแต่เรารู้เราเห็น ได้คือว่าเราสัมผัสในข่าวประเสริฐพระกิตติคุณมาถึงเราเราได้ยินนะคะเราได้ยินในข่าวประเสริฐนั้นนะคะเรามีความเชื่อที่แท้จริงเราก็จะมีสันติสุขได้อยู่ในร่มเงาพระคุณของพระเจ้านะคะและในขณะเดียวกันในข้อ30ถึงข้อ31เป็นคำลงท้ายของบทนี้ในพระธรรมยอห์นนะคะก็บอกยอห์นก็บอกถึงว่าจุดประสงค์ที่ ท่านยอห์นเขียนหนังสือบันทึกพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ไว้ก็เพราะว่า พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำหมายสำคัญอื่นๆอีกหลายประการต่อหน้าของสาวกเหล่านั้นซึ่งไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้แต่การที่ได้บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านจะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์นะคะขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพระพรทุกท่านและครอบครัวในทุกย่างก้าวค่ะ